เห็นพระสงฆ์อะค่ะสีจีวรไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างกันยังไงเพราะว่าหรือว่าต้องสีเหมือนกันหมดไหมเจ้าคะ
อ๋อ จะได้ซื้อถวายถูกแล้วฮะอ๋อค่ะนิมนต์ครับอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือสีจีวรธรรมพระธรรมวินัยเนี่ยก็มีสีที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละไม่ใช่ระบุไปเลยว่าสีใดสีหนึ่งนะท่านนะ
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
เพราะว่าในสมัยพุทธกาลใช้เปลือกไม้ใช้รากไม้ใช้ผลของผลไม้เนี่ยในการย้อมสีจีวรแล้วก็ตัดเย็บย้อมมาจากผ้าบางสุกุลน่ะคือผ้าที่เปื้อนฝุ่นผ้าที่ห่อหุ้มศพก็เป็นไปตามสีตามพระธรรมวินัยแต่ในยุคสมัยในปัจจุบันก็เหลือ3สีหลักๆสีที่พระอาจารย์ห่มอยู่เนี่ยภาษาทางราชการเรียกว่าสีพระราชนิยมสีเหลืองๆก็จะเป็นสีเหลืองทองสีที่เข้มๆก็เป็นสีแก่นขนุนสีแก่นบวรสีเหมือนสายพระวัดป่านะท่านอรัญญวาสีจะเข้มๆหน่อยแต่โดยกลางๆเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ก็มีพระราชวินิจฉัยเป็นการได้รับสั่งถามสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่19วัดบวรนิเวศวิหาร
อืม ค่ะ เจ้าค่ะ
ว่าตกลงสีตามพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นสีไหนกันแน่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่19สมเด็จพระญาณสังวรสกลมหาสังฆปรินายกท่านก็ได้เรียบเรียงตามพระธรรมวินัยตามสีจีวรเนี่ยก็เกิดจากการที่พระองค์ท่านเนี่ยได้นำมาพิจารณานำมาให้ผู้รู้ต่างๆได้ร่วมวินิจฉัยกันรวมถึงคณะสงฆ์ก็นำสีเหลืองๆสีเหลืองทองอ่ะเช่นสีที่เราเห็นน่ะตามพระภูมิภาคก็ตามพระวัดที่ห่มสีเหลืองทองทองอ่ะท่าน
เจ้าค่ะ
กับสีเข้มๆมารวมกันจึงออกมาเป็นสีเนี้ย
อ๋อสีพระราชนิยม
เจ้าค่ะ
เรียกว่าสีพระราชนิยม
สาธุเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะอ๋อ
โยมนกจะไปถวายผ้าวัดไหนโยมนกก็ต้องดูให้เหมาะให้ควรแต่โยมนกเอาไปถวายท่านได้ท่านไม่ได้ใช้ท่านก็ไปส่งต่อเอาไปมอบต่อเอาไปถวายวัดอื่นต่อแต่ถ้าจะให้ท่านใช้โยมนกก็ถวายให้สีให้เหมาะให้ควร
ก็ต้องดูสี เจ้าค่ะสาธ
ได้เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ุ